พระพรหม เทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นที่พึ่งพิงทางใจของมหาชนมาอย่างยาวนาน ด้วยความเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิต และประทานพรให้ทุกความปรารถนาเป็นจริง การบูชาพระพรหมอย่างถูกต้อง คือการบูชาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และตั้งมั่น โดยเริ่มจากพระพักตร์แรก แล้วเวียนขวาไปจนครบทั้งสี่ทิศ เพื่อขอพรให้ครอบคลุมทุกด้านของชีวิต บัดนี้ ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธิ และสวดคาถาบูชาพระพรหมพร้อมกัน
Om Paramesa namaskaraṃ oṅkāranisvā varaṃ brahmaresayam bhūpasavaviṇṇu vayadhānamo dhoti luppam dharamāyikāyānaṃ yavayalākhamūlaṃ sadānantaravimussati naṃ namatte namatri ca akāraṃ tathova ca etāmātarayatamaṃ taramākatthanāramlā ca sarvā patiṭṭhaṃ sambhobhakalo divatiyammatam yaṃ.